สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆของช่อง Krammy TV กันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องใหม่นะครับ ซึ่งก็คือเรื่องคุณสามีแห่งปาฏิหาริย์นะครับ ตอนที่ผมอ่านทีแรกผมคิดว่านิยายเรื่องนี้จะเป็นแนวรักโรแมนติกนะครับ แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่นะครับ ไปไปมาๆในเรื่องของนิยายเรื่องนี้นะครับ เป็นแนวแนวแอคชั่นผจญภัยแล้วก็การต่อสู้มากกว่านะครับ และก็มีพลังภายในมาเกี่ยวข้องด้วย แน่นอนครับ ถ้าเราพูดถึงกำลังภายในเราก็ต้องนึกถึงประเทศจีนนะครับ และผมก็คิดว่าคนที่แต่งนิยายเรื่องนี้น่าจะเป็นคนของทางฝั่งประเทศจีนเหมือนกันนะครับ และเนื้อเรื่องของนิยายเรื่องนี้ก็ประมาณว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างสำนัก และก็การพิชิตทวีปของแต่ละทวีปนะครับ มีการผจญภัยและการต่อสู้กันระหว่างทวีปด้วยนะครับ และก็การต่อสู้ส่วนมากจะเป็นการต่อสู้ในแนวทางการกลับไปแก้แค้นมากกว่านะครับ ส่วนเนื้อหาในช่วงแรก ๆ ก็จะคล้ายๆกับนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่สาลีเวทนะครับ มีการดำเนินเรื่องแนวๆเดียวกัน แต่ความเข้มข้นของมันจะอยู่ช่วงกลางๆของเนื้อเรื่องนะครับ และผมก็ขอรับประกันว่าความสนุกของนิยายเรื่องนี้นั้น สนุกไม่แพ้กันกับนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่สาลีเวทเลยนะครับ เผลอๆนิยายเรื่องนี้อาจจะสนุกกว่าด้วยซ้ำ และแน่นอนครับ ตามที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าปกนะครับ พระเอกของเรามีชื่อว่าแดริล ดาร์บี้นะครับ โอเคครับ ถ้าหากเพื่อนๆทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเราไปรับชมรับฟังความสนุกของนิยายเรื่องคุณสามีแห่งปาฏิหาริย์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ บทที่หนึ่ง เปิดเนื้อเรื่องขึ้นมาก็อยู่กับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในเมืองตงไห่นะครับ แดริล เอาน้ำล้างเท้าของพวกฉันไปทิ้งได้แล้ว สตรีสามนางกำลังนั่งอยู่บนโซฟา ซึ่งกำลังแส้เท้าและทำความสะอาดเท้าอยู่ แม้ว่าจะมองจากที่ไกลๆ สาวงามสามคนนี้ก็ปล่อยมวลความรู้สึกที่ยั่วยวนและมีระดับออกมา แต่ละคนต่างมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง หนึ่งในสามคนนั้นคือภรรยาของเดริล ส่วนอีกสองคนคือเพื่อนรักของเธอ ภายใต้คำสั่งของผู้เป็นภรรยา เดริลจึงเอาน้ำสกปรกในอ่างไปเททิ้งด้วยความเชื่อฟัง เขาไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยปากบ่นแม้แต่นิดเดียว เพราะว่ายังไงก็ตาม เขาก็เป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านของเธอ แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสามปีแล้วของชีวิตในการแต่งงาน แต่เขาก็ยังไม่มีที่ยืนหรือมีสิทธิ์อะไรในครอบครัวนี้เลย ภรรยาของเขาและแม่ยาย ทั้งคู่มักจะตำหนิและดุด่าเขา แม้แต่เรื่องเล็กน้อยที่สุด ขนาดสุนัขพันทางยังมีตำแหน่งในครอบครัวที่สูงกว่าเขาเลย เดริลและลิลลี่เป็นสามีภรรยากันมากว่าสามปีแล้ว แต่พวกเขาก็เป็นได้แค่ในนาม พวกเขาไม่เคยเติมเต็มชีวิตแต่งงานเลย เขาไม่เคยได้แม้แต่จะแตะมือของเธอด้วยซ้ำ ในทุกค่ำคืน เดริลจะต้องนอนบนพื้น เพราะลิลลี่เกลียดเขา ทุกๆงานบ้านล้วนเป็นงานของเดริล ซักผ้าเอย ทำอาหารเอย ทำความสะอาดห้องเอย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเกิดเผลอทำชามตกแตกในระหว่างที่กำลังทำอาหาร และนั่นทำให้เขาถูกลิลลี่ต่อว่ายาวถึงครึ่งชั่วโมง ครั้งหนึ่งในตอนกลางคืน เดริลต้องลุกไปเข้าห้องน้ำและเผลอทำให้ลิลลี่ตื่นโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอถึงกับตบหน้าเขาอย่างแรงโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย นั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตของเดริลที่เขาถูกตบ ตั้งแต่สมัยเด็กๆ พ่อแม่ของเขาไม่เคยแตะเขาเลยแม้แต่ปลายนิ้ว เดริลโกรธมาก แต่เขาก็ต้องระงับความโกรธนั้นไว้ สิ่งที่เขาทำได้มีเพียงแค่กล่าวขอโทษอ้อนวอนกับลิลลี่ แต่ในที่สุดเขาก็โดนลงโทษโดยการให้นั่งคุกเข่าไปตลอดทั้งคืน โอ้โห แม่เจ้า ชีวิตแดริลเนี่ยอาภัพกว่าซาลีอีกนะครับ อย่างน้อยอ่ะซาลีเขาก็ถูกครอบครัวของนางเอกเกลียด แต่ภรรยาของเขาไม่ได้เกลียดเขานะครับ แต่ไอ้แดริลเนี่ยโดนเกลียดทั้งครอบครัวเลย โดนเกลียดแม้กระทั่งภรรยาของตัวเองอะครับ อ่านไปอ่านมาก็รู้สึกสงสารแดริลเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคครับ ต่อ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  ตอนนี้มันก็ผ่านมาถึง สาม ปีแล้ว และแดริลก็เริ่มชินกับวิถีชีวิตแบบนี้แล้วด้วย เขาจะไปโทษใครได้นอกจากตัวเองสำหรับการที่เขาจะต้องมาเป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านภรรยา แต่ที่แย่ไปกว่านั้น การใช้ชีวิตอยู่กับลิลลี่ทุกวันนานถึง สาม ปี เขาก็พบว่าตัวเองเริ่มตกหลุมรักลิลลี่โดยไม่รู้ตัว แม้ว่าเขาจะรู้อยู่แก่ใจว่าเธอเกลียดเขาขนาดไหน แถมยังปฏิบัติต่อเขาเหมือนกับขยะ เริ่มแรกนั้น แดริลเป็นลูกชายคนที่สองของตระกูลดาร์บี้ รู้จักกันในนามตระกูลที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลเจียงหนาน สาม ปีก่อน เขาเคยใช้เงินสดไปกว่า แปด ล้านดอลลาร์ เพื่อซื้อหุ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่มีชื่อว่า Southeast Petroleum ในตอนนั้นสมาชิกตระกูลดาร์บี้นับร้อยคนถึงกับรุมต่อว่าแดริล บางคนว่าเขาบ้า บางคนถึงกับกล่าวหาว่าเขามีเจตนาปิดบังแผนชั่ว ต้องการที่จะขโมยโซ่ของครอบครัวไปเป็นของตัวเอง และท้ายที่สุดทางตระกูลจึงมีความเห็นเป็นเอกฉันท์ให้ขับไล่แดริลรวมถึงพ่อแม่ของเขาออกจากตระกูล ทั้งยังลบพวกเขาออกจากแผนผังตระกูลอย่างสิ้นเชิงด้วย ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา แดริลได้รับรู้ถึงความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ เพื่อนเก่าที่เคยสนิทสนมกันพลันตีตัวออกห่าง เขาไม่มีทางเลือกใดๆอีกนอกจากเป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านภรรยา เพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ต่อ เขาไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครสักคน ไม่แม้แต่กับลิลลี่ เจค ผู้ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของลิลลี่กล่าวว่า ลิลลี่ที่รัก เธอค่อนข้างฝึกสามีของเธอได้ไม่เลวเลยนะ ลิลลี่หัวเราะและพูดว่า นี่เธอจะพูดถึงแดริลทำไม แค่เห็นหน้าเขาฉันก็ขยะแขยงแล้ว ผู้หญิงคนอื่นคงเลือกแต่งเข้าตระกูลรวยๆ แต่มันคงจะเป็นโชคร้ายของฉันที่จะต้องมาติดอยู่กับเศษขยะแบบเขา ดูความเซ่อซ่าของเขาสิ แค่แวบเดียวก็รู้แล้วว่าเขาเป็นพวกชาวบ้านจากบ้านนอก ฉันต้องอับอายแค่ไหนที่ต้องพาเขาไปที่งานรวมญาติในตระกูลลินดันในวันพรุ่งนี้ เจคอดไม่ได้ที่จะต้องแอบเหลือบมองไปที่แดริล สิ่งที่เขาพอจะมีก็คือหน้าตาโทรมๆที่พอไปวัดไปวาได้ เจคหัวเราะและพูดว่า เอาละเอาละ ลิลลี่เลิกพูดเรื่องเขาแล้วเรามาสนใจเรื่องสำคัญก่อน ฉันได้ยินมาว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในบริษัทของเธอ เจคถอนหายใจและพูดต่อ ลิลลี่ที่รัก ใครหนอจะหาเงินห้าล้านภายในอาทิตย์เดียวเพื่อมาช่วยเธอได้ ลิลลี่ไม่ตอบ ตรงกันข้ามเธอเพิ่งสังเกตเห็นว่าแดริลผู้ที่เสร็จหน้าที่ของเขาแล้วกำลังแอบฟังพวกเธอคุยกันอยู่ เธอจ้องเขาตาเขม็งแล้วกล่าวเสียงเย็นว่า แดริล ใครบอกให้นายอยู่ที่นี่ ไสหัวไป แล้วไปซักเสื้อผ้าของฉันซะ ซักกางเกงของฉันด้วยสิ มันอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้านะ เจคพูด แดริลไม่กล้าเถียง เขาจึงรีบนำเสื้อผ้าของพวกเธอไปโยนใส่เครื่องซักผ้าพร้อมกับเสื้อผ้าของเขา ในวันพรุ่งนี้มีงานเลี้ยงร่วมรุ่นชั้นมัธยมปลายของเขา อย่างน้อยที่สุดเขาก็ต้องพยายามดูเรียบร้อยหน่อย ในขณะที่เขากำลังคิดเรื่องงานร่วมรุ่น เขาก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้น เขาหยิบโทรศัพท์ของเขาออกมาตรวจดู และพบว่าได้รับข้อความจากเบอร์ที่ลงท้ายด้วยเลขหกแปดตัว แดริลขมวดคิ้วทันทีที่เห็นเบอร์มือถือนั้น นี่มันเบอร์ของตระกูลดาร์บี้ไม่ใช่หรือไง แดริลคิด แดริลเปิดอ่านข้อความด้วยความฉงน แล้วเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อเขาอ่านมัน เนื้อหาของข้อความเขียนว่า สวัสดีครับ นายน้อยรองของพวกเรา ได้โปรดช่วยตระกูลของพวกเราด้วย ขณะนี้ตระกูลดาร์บี้ต้องการเงินทุนอย่างมาก และเราต้องการเงินสนับสนุนจากท่าน แดริลขมวดคิ้วและคิดกับตัวเองว่า น่าขัน สามปีที่แล้วฉันถูกตระกูลขับไล่ แล้วตอนนี้คนตัวเปล่ากับเงิน ยี่สิบ ดอลลาร์ในกระเป๋า พวกเขาจะขอให้ฉันช่วยเรื่องเงินทุน ฉันจะไปช่วยอะไรพวกเขาได้ ความคิดของแดริลถูกขัดจังหวะอีกครั้งจากแรงสั่นของโทรศัพท์ของเขา มันคือข้อความใหม่ที่ถูกส่งเข้ามา นายน้อยรอง ได้โปรด เราขอร้องท่าน ได้โปรดช่วยตระกูลของท่านเองด้วย หุ้นที่ท่านลงทุนไปเมื่อสามปีก่อน ตอนนี้ทำกำไรได้มหาศาล ได้โปรด พวกเราแย่แน่ถ้าไม่มีเงินสนับสนุนจากท่าน อะไรนะ แดริลถึงกับผงะถอยหลังหลังจากเห็นข้อความนั้น เขารีบหยิบแบล็คการ์ดของธนาคารอเมทิสออกมาด้วยความเร็วที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะทำได้ บัตรใบนี้ไม่ได้ใช้งานมานานกว่าสามปีแล้ว มันคือสัญลักษณ์ของความร่ำรวย บัตรทุกใบจะมีตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้าประจำอยู่ เขารีบโทรติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าของธนาคารทันที เสียงที่หวานใสตอบกลับมาจากปลายสาย สวัสดีค่ะ คุณดาร์บี้ มีอะไรให้เรารับใช้คะวันนี้ เร็วเข้า รีบบอกยอดเงินในบัญชีให้ผมหน่อย ด้วยความยินดีค่ะท่าน โปรดรอสักครู่นะคะ และในไม่กี่วินาทีต่อมา เธอก็ตอบกลับมาอีกครั้ง คุณดาร์บี้คะ ยอดเงินรวมของท่านมีจำนวนมหาศาลเกินเพดานยอดเงินที่เราตรวจสอบได้ค่ะ หากท่านยินดีที่จะมาที่ส่วน วี ไอ พี ของธนาคารของเรา พร้อมกับหลักฐานยืนยันตัวตนที่ถูกต้อง เรายินดีที่จะดูแลท่านค่ะ ก่อนที่หญิงสาวจะกล่าวจบประโยค แดริลก็วางสายไปเสียก่อนแล้ว ยอดเงินรวมที่มีจำนวนมหาศาล <laughs> แดริลหัวเราะขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับความคิดของตัวเอง เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าการลงทุนเมื่อสามปีก่อน ซึ่งทำให้เขาถูกขับไล่ออกจากตระกูล จะนำมาซึ่งความน่าประหลาดใจในอีกสามปีให้หลัง ยิ่งปริศนาที่เพิ่มเข้ามาในเรื่องยอดเงินที่มากจนตรวจสอบไม่ได้ มันยิ่งเติมเชื้อไฟให้ความตื่นเต้นในตัวของเขา ลิลลี่ ดูแดริลสิ เขาตรวจดูยอดเงินในบัญชีของเขาอยู่ในมือถือแหละ เจคหลุดหัวเราะออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ลิลลี่เองก็หัวเราะเช่นกัน ฉันให้เบี้ยเลี้ยงเขาวันละสองร้อยดอลลาร์ ฉันคิดว่าเขาน่าจะเก็บเงินได้เยอะพอสมควรแหละในสามปีที่ผ่านมา โอ้โห ลิลลี่ นี่เธอเลี้ยงเขาเหมือนเลี้ยงหมาเลยนะเนี่ย เจคกล่าว และนั่นทำให้หญิงสาวทั้งสามคนหัวเราะออกมาพร้อมกัน แดริลวิ่งเข้ามาหาภรรยาของเขาด้วยความตื่นเต้นก่อนที่เขาจะกล่าวออกมาว่า ลิลลี่ บริษัทของคุณขาดเงินห้าล้านดอลลาร์ใช่ไหม แล้วถ้า แล้วถ้า แล้วถ้าผมสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ล่ะ <laughs> เจคระเบิดเสียงหัวเราะออกมาโดยไม่มีท่าทีว่าจะหยุด เธอจ้องไปที่เดริลและกล่าวว่า แดริล นี่นายเข้าใจมูลค่าของเงินห้าล้านไหมเนี่ย ลิลลี่ให้เงินนายสองร้อยดอลลาร์ต่อวัน ถ้านายสะสมพวกมันได้ถึงห้าล้าน บางทีฉันคงจะเรียกนายว่าป้าป๋าก็ได้ โอ้ จริงเหรอ แดริลกล่าวพร้อมส่ายยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ในกรณีนี้ฉันว่าเธอควรจะจำไว้ให้ดีนะ ว่าเธอพูดอะไรออกมา ลิลลี่ทนเขาไม่ไหวอีกต่อไป แดริลต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆ เจ้าบ้านนอกที่อยู่ตรงหน้าพวกเธอทำให้ลิลลี่หงุดหงิด เธอปัดมือไปมาอย่างหมดความอดทน ออกไปซะ หยุดทำให้พวกเราเสียสายตาสักที เขาตอบสนองโดยการเดินออกไปโดยไม่กล่าวอะไรสักคำ แดริลนอนไม่หลับในคืนนั้นเพราะความตื่นเต้น เขาแทบไม่อยากจะเชื่อข่าวดีแบบนี้ที่จู่ๆก็เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย เขาวางแผนไว้แล้วว่าจะไปที่ธนาคารด้วยตัวเองเพื่อตรวจสอบยอดเงินในบัญชี แดริลกลิ้งไปกลิ้งมาจนกระทั่งเกือบเช้าเขาถึงจะเคลิ้มหลับ ยังไงก็ตามจู่ๆความฝันอันแสนหอมหวานของเขาก็เปลี่ยนเป็นเสียงที่ดังอันกึกก้องของแม่ยายของเขาที่ออกมาจากห้องนั่งเล่น แดริล ตื่นสักทีแล้วไปส่งลูกสาวของฉันไปทำงาน แดริลได้ยินเสียงแม่ยายของเขาซาแมนธาในความฝัน เขาเข้าใจว่ามันเป็นเพียงความฝันและพยายามพลิกตัวเพื่อกลับเข้าไปสู่ฝันหวานต่อ ในตอนนั้นเองประตูห้องนอนของเขาก็เปิดออกพร้อมกับลูกถีบของซาแมนธาที่หมดความอดทน นี่แกหูหนวกหรือโง่กันแน่ ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไง ว่าไปส่งลิลลี่ไปทำงาน แดริลต้องยอมรับว่าซาแมนธายังคงสวยแม้ว่าเธอจะอายุสามสิบกว่าแล้ว เธอดูแลรูปร่างของเธอดีทีเดียว แดริลลุกขึ้นจากพื้นด้วยความงงงวย ก่อนที่เขาจะมองไปที่ซาแมนธาด้วยสีหน้าที่อธิบายไม่ถูก แดริลครุ่นคิดอยู่ในใจว่า หลังจากสามปีที่แต่งงานมา ไม่มีเลยสักครั้งที่ฉันจะออกไปข้างนอกกับลิลลี่ เพราะเธอมองว่าเขาเป็นตัวที่น่าอับอาย แต่ตอนนี้จู่ๆเธอกลับให้เขาไปส่งลิลลี่ไปทำงาน ขณะที่แดริลกำลังครุ่นคิดอยู่ ลิลลี่ก็เดินเข้ามาในห้อง เธออยู่ในชุดทำงาน แล้วเธอก็กระทืบเท้าด้วยความเร่งรีบ หูหนวกหรือไง เร็วสิ หรือนายไม่อยากไปส่งฉัน แน่นอน ผมอยากไป ผมจะไป แดริลตอบพร้อมกับพยักหน้าไม่หยุด เขารีบเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ของเขาก่อนที่จะไปส่งลิลลี่ที่ออฟฟิศของเธอ ลิลลี่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่โกรธเนื่องจากบริษัทของเธอกำลังขาดทุน และกำลังต้องการเงินทุน ห้า ล้าน เป็นการเร่งด่วน ยังไงก็ตาม เธอไม่สามารถหานักลงทุนได้เลย และตอนนี้บริษัทกำลังเผชิญหน้ากับการล้มละลาย การประชุมฉุกเฉินของบรรดาผู้ถือหุ้นถูกเปิดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ในฐานะผู้จัดการทั่วไปของบริษัท เธอจำเป็นต้องเข้าร่วมการประชุม แต่ว่าเมื่อเช้าทันทีที่เธอก้าวออกจากประตูบ้าน เธอก็นึกได้ทันทีว่าเธอให้เจคยืมรถไป ทางเลือกสุดท้ายของเธอที่เหลืออยู่อย่างเดียว เธอไม่มีทางเลือกนอกจากให้ไดริวมาส่งเธอที่ทำงาน แล้วบทที่หนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ขนาดแค่บทที่หนึ่งนะครับยังสนุกขนาดนี้ แล้วบทต่อๆไปจะสนุกขนาดไหน แล้วเรามารอลุ้นรับชมรับฟังความสนุกไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไง หรือมีความชอบไม่ชอบประการใดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความสนุกในบทถัดไปของนิยายทั้งสองเรื่องนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ